สวัสดีครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ในวัดประสิทธิเวชแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขามีงาน ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขามีงานอะไร ดูรถจอดเต็มหมดเลย เพราะปกติวัดนี้ ก็อาจจะคนเยอะ แผงขายลอตเตอรี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงที่ เขาปล่อยนกปล่อยปลา นี่คือ <laughs> ก็ยังมีคนมาขูดหาหวย เขาก็บอกว่า ตรงนี้เป็นของวัด โอ้ พระใหญ่อุดมโชค ผมไม่รู้ว่าคือองค์ไหน ตรงนี้เขาก็คือแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำอะไรครับเนี่ยหรือน้ำคลองสิบห้าธรรมดา คลองสิบห้าเหรอครับ
น่าจะใช่
เหรอ อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับพวกแม่น้ำบางปะกงเนาะ
มัน
คลองสิบห้าเนาะเชื่อมไปโน่นเหรอพี่
ใช่ใช่มันออกนั่นได้
อันนี้เป็น ท่าเลี้ยงปลาอาหารปลา วัดพระสิทธิ์ อ๋อคลองสิบห้าผมเข้าใจว่าเป็นแม่น้ำ อันนี้เขามีงานอะไรครับทำไมรถเยอะจังคนเยอะจัง
เพราะว่าใครเสด็จมา
เอ้าเหรองาน
เขา
ก็ถึงผมถึงว่า ถึงว่ารถเยอะผิดปกติ
มีตำรวจมา
ใช่ครับ อันนี้ขนาดมาวันธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก เขาบอก ลอตเตอรี่ก็มี
แม่ไปเลือกเองเอาไปเก็บ
นี่ก็คือภายในวัดคนก็มาทำบุญ มาไหว้ราหู นี่ผมคงจะจบคลิปของวัดพระสิทธิ์ไว้ เพียงเท่านี้ ก็เป็นปกติที่ไหนมีคนมาเยอะ ที่นั่นก็ต้องมี ตลาดย่อมๆ
มาแล้วเด็กคนนั้นกลับมาเลย
เป็นร้านค้าที่ เปิดอยู่ในวัด ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดเต็มหมด เข้าใจว่าอันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดา
คนน้ำเยอะไหมล่ะ
ฮะ ไม่เยอะ
ยี่สิบบาทก็ไม่ต้องไปลูก พี่ก็ซื้อน่ะข้างบ้านนี่จ้า กินมะพร้าวอ่อนแม่ ชิ้น ร้อนเย็นๆนะคะแวะดูก่อนได้นะจ๊ะ